สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนทั่วโลกทั่วแดนทั่วทั้งไกลทั้งไกลเด้อจ้า มื้อนี้ก็มาพ้อกับแม่เบญกินหยังกะแซ่บมาแล้วจ้า มื้อนี้แม่เบญสิพามากิน นำเสนอเด้อส้มตำ กับผักหลายๆแกล้มแคบหมูพร้อม ก่อนแม่เบญสิพาไปกินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นแรงใจให้แม่เบญได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปให้เบิ่งเด้อจ้า เอาบ่เว้าหลายเลยเนาะพี่น้องคลิปมันสิยาวแม่เบญสิพาลงไม้ลงมือเลยเด้อ คิดหยังบ่ออกก็กินตำบักหุ่งเลยเนาะพี่น้องเนาะ ไปไสมาไสบ่ได้นี่ละมีบักหุ่งนี่ละ กันตาย มาคำแรกพี่น้อง เผ็ดๆแซ่บๆจวดๆ ลองซดน้ำมันใส่น้ำบ่ น้ำแซ่บๆเลยนัวๆ ลืมบอกผักมันหลายแฮง ถั่วพู ใบบัวบกแก้ช้ำใน ปุ่มใส่ ย้อนโควิดโคดากนั่นล่ะ ไปไสมาไสบ่ได้ แซ่บๆนำกันพี่น้องมาเด้อมาเด้อ แคบหมู กรอบแฮง มะระขี้นก ฮ้อน กินตำบักหุ่ง แก้ส่วง ฮ้อนแดดพะโล้ ก็ฝนสิตกบ่ตก ไปตลาดก็บ่มีหยัง แม่เบญก็บ่กล้าย่างโดน ผักก็บ่ค่อยมี นี่ล่ะ เมนูสิ้นคลิปตำบักหุ่ง แซ่บคือเก่า ลืมบอกผักกระเจี๊ยบก็มีมื้อนี้ มะเขือ มะระ สลัดคอส หิวฮ้อนก็เลยฟ้าว กระเจี๊ยบ กินสดก็แซ่บเด้อกรอบ ตำบักหุ่ง คำยังไง ตำบักหุ่งขออนุญาตใส่มือเด้อ ซดน้ำใส่ นัว ว่าลืมเปิดไมค์ บักเขือกรอบๆ ซื้อพริกมา20 บาทใส่มาเลย มาละ ผม ใส่กัน แล้วไปตลาดไปเบิ่งกุ้งว่าสิเฮ็ด ก้อยกุ้ง มันบ่งาม ของบ่มีสดเลย ยังมาละสถานการณ์แบบนี้ ไม่ยังก็กินไปไม่น้องเนาะ ตำบักหุ่งแซ่บคือเก่า อุ้ยซอย แคบหมูกรอบๆมันนำ บ่ได้เฮ็ดเองหรอกซื้อเข้ามา แซ่บ สวงเลย เหงื่อแตกจ้ะ ซดน้ำไปพร้อม แม่เบญก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมด้วยจ้ะ เป็นกำลังแรงใจ และฝากแหน่เบิ่งคลิปในจัก3 นาทีขึ้นไปด้วยจ้ะ จั่งมุงหลังคาให้กัน เพราะซั่นหลังคาบ้านปลิวทั้งสองทางเลยเด้อพี่น้อง ปลิวได้ซุมื้อ แซ่บ มือใหม่หัดขับก็หัดต่อไป มาละ สายขม ถั่วพู ผักตลาดบ่ค่อยมีหยัง หาไปส่ำนี้ล่ะ เหนียวว่าซั่น เขือเทศ เขือเทศ ผิวจะได้งาม แซ่บ แคบหมู กรอบ แซ่บ ง่อยอึบ ฉายาย่อย อ่ะ ตำพริก ใบบัวบก แซ่บช้ำใน ช้ำในเพราะโควิด <laughs> เว้าไป น่ะ แบบบ้านๆ เฮาเนี่ย ตำบักหุ่ง เน้นมักเผ็ด เปรี้ยว บ่หวาน ไหล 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 ซื้อบักเขือ ห้าหน่วย 20 บาท โพดโพ โพดโพบักโมบักแตง ยังว่าแหละ กว่าสิมาฮอดกรุงเทพฯ เขาขายให้กินก็ดีล่ะ เดี๋ยวก็บ่มีหยังกิน คือจั่งตำหลายเลย ส่ำนี่แหละ พอแซ่บ เขือเทศ หน่วยหลายหน่วยเดียวกันเลย เผ็ดปากปูป่ะ แซ่บ แบบบักนาว แก้เจ็บคอ ว่าซั่นล่ะ น้ำใส่ เอาสิเลยมื้อ ส่วง สมกับอยาก อ่ะ อิ่มแล้วพี่น้อง มื้อนี้มีน้ำ ลืมชื่อ อัญชันผสมต้มใส่กับใบเตย แม่เบญบ่ได้ใส่น้ำตาล กินแต่น้ำมัน แช่เย็นกิน แซ่บ บ่ต้องใส่น้ำตาลดอก หวาน เดี๋ยวสิเป็นเบาหวาน หลายโรคโพด <laughs> มื้อนี้แม่เบญก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้า พ่อแม่พี่น้อง คลิปต่อๆไปก็อย่าลืมพลาดติดตามเบิ่งชมเด้อว่าแม่เบญสิเฮ็ดหยังให้กินเด้อจ้า มื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้า ขอบบุญขอบคุณทุกแรงใจที่ส่งมาให้เด้อจ้า แม่เบญกินหยังกะแซ่บไปละจ้า สวัสดีจ้า